วันนี้เวลา 17:47 น.สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชดำเนินไปยังชั้น 14 ศูนย์การค้าเอ็มสเฟียร์ เขตคลองเตย กรุงเทพมหานคร ทรงเปิดงานเทศกาลน้ำมันเมล็ดคามีเลียพัดพัดทศวรรษแห่งคุณค่าจากน้ำมันเมล็ดคามีเลีย โดยมูลนิธิชัยพัฒนาและบริษัทเดอะมอลล์กรุ๊ปจำกัด ร่วมกันจัดขึ้นระหว่างวันที่ 10-23 กันยายน 2568 เพื่อประชาสัมพันธ์น้ำมันเมล็ดคามีเลียพัดพัดให้เป็นที่รู้จัก ด้วยมีพระราชประสงค์ให้คนไทยได้บริโภคน้ำมันที่มีคุณภาพ เพื่อสร้างอาชีพสร้างรายได้ให้แก่ราษฎรบนพื้นที่สูงในเขตภาคเหนือ โอกาสนี้ทรงปรุงเมนู แป้งฟิโลสอดไส้ชีสทอดน้ำมันเมล็ดคามีเลีย เสิร์ฟกับโยเกิร์ตน้ำผึ้งโดยใช้น้ำมันเมล็ดคามีเลียพัดพัดเป็นส่วนประกอบ ทั้งนี้น้ำมันเมล็ดคามีเลียมีกรดไขมันไม่อิ่มตัวสูง ช่วยป้องกันการเกิดโรคหลอดเลือดตีบ โรคอัมพาต โรคความดันโลหิต โรคเบาหวานและโรคหัวใจ และอุดมไปด้วยสารต้านอนุมูลอิสระ ปัจจุบันน้ำมันเมล็ดคามีเลียได้รับการรับรองคุณภาพมาตรฐาน จากสำนักงานคณะกรรมการอาหารและยา และมูลนิธิหัวใจแห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์ได้อนุญาตให้ใช้ตราสัญลักษณ์ อาหารรักหัวใจ ในสินค้าน้ำมันเมล็ดคามีเลีย ภายใต้ตราสินค้าพัดพัด จากนั้นทอดพระเนตรเมนูอาหารจากร้านค้าที่เข้าร่วมงาน ซึ่งในทุกปีทุกเมนูปรุงจากน้ำมันเมล็ดคามีเลีย และทอดพระเนตรกิจกรรมที่น่าสนใจอาทิ สินค้าจากร้านพัดพัดและผลิตภัณฑ์แปรรูปจากน้ำมันเมล็ดคามีเลีย ผ้าไหมย้อมสีจากเปลือกผลชาน้ำมันสายพันธุ์คามีเลียโอลิเฟราเป็นต้น ต่อจากนั้นทอดพระเนตรนิทรรศการ ต้นทางผืนป่า ปลายทางน้ำมันเมล็ดคามีเลีย บริเวณกูเม่มาร์เก็ตชั้น G ศูนย์การค้าเอ็มสเฟียร์โดยบอกเล่าเรื่องราวเกี่ยวกับน้ำมันเมล็ดคามีเลีย อาทิ การเดินทางของต้นชาน้ำมันสายพันธุ์คามีเลียโอลิเฟราสู่การสร้างผืนป่าและรายได้สู่ราษฎร คุณประโยชน์มหัศจรรย์ของน้ำมันเมล็ดคามีเลีย และในโอกาสครบรอบ 10 ปีของความร่วมมือ ได้จัดทำผลิตภัณฑ์พิเศษ ครีมอาบน้ำและสบู่พัดพัด Camellia Oleifera and Cocoa Butter ภายใต้แบรนด์บัตเตอร์แบร์เพื่อให้เข้าถึงคนรุ่นใหม่ รวมถึงอาหารอร่อยจากร้านระดับมิชลิน ที่รังสรรค์เมนูจากน้ำมันเมล็ดคามีเลียไปจำหน่าย ผู้สนใจสามารถซื้อน้ำมันเมล็ดคามีเลียพัดพัดภายในงานได้ในราคาพิเศษ และเมื่อซื้อสินค้าหรืออาหารครบทุก 500 บาท รับ 1 สิทธิ์ลุ้นรับรางวัลตั๋วเครื่องบินจากสายการบินไทยเวียดเจ็ตแอร์จำนวน 5 รางวัล รางวัลละ 2 ที่นั่งสำหรับการเดินทางภายในประเทศ